คุณเห็นด้วยไหมเมื่อ ซี อี โอ ชื่อดังบอกว่าหมดยุค Work Life Balance แต่ต้องเข้าสู่ Work Hard to Survive คือต้องทำงานหนักเพื่อเอาชีวิตรอดในยุคเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ คุณคิดว่าไง การทำงานหนักทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จจริงไหมยังไม่รู้ แต่ที่รู้การทำงานหนักมันทำพวกเราตายได้จริงนะคะ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ค่านิยมการทำงานให้หนักแล้วจะประสบความสำเร็จ ต้องบอกว่าค่านิยมนี้คนทำงานอย่างพวกเราก็ได้ยินกรอกหูมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะ แน่นอนค่ะว่าหากลูกน้องทำงานหนักเจ้านายก็แฮปปี้ถูกต้องไหม แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยเป็นความสำเร็จของลูกน้องอย่างเรา หรือเป็นความสำเร็จของบริษัทกันแน่ แต่การทำงานที่หนักทำให้พวกเราเสียชีวิตได้จริงค่ะ รู้หรือเปล่าคะว่าในแต่ละปีเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากการทำงานหนักมากกว่าการเสียชีวิตเพราะการระบาดของโรคมาลาเรียซะอีก โดยองค์การอนามัยโลกนะคะเขาเรียกกลุ่มคนที่ทำงานหนักจนเสียชีวิตเนี่ยว่าคาโรชิซินโดรมค่ะ ซึ่งชื่อนี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่น เพราะเขาขึ้นชื่อในเรื่องของแรงงานที่ทำงานหนักมากๆ ในแต่ละปีเนี่ยญี่ปุ่นมีคนเสียชีวิตเพราะการทำงานหนักเนี่ยหลักร้อยคนเลยนะคะ โดยไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาได้บันทึกนะคะ สถิติของกลุ่มคาโรชิซินโดรมตัวเลขเนี่ยพุ่งไปถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน คนแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง โดยงานวิจัยชี้นะคะว่าหากเราทำงาน ห้าสิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือตีง่ายๆประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันทำให้เราเสียชีวิตได้จริง เสียชีวิตจากอะไรฮะ พอเราทำงานหนักเราพักผ่อนน้อยเกิดความเครียดสะสม ซึ่งเมื่อร่างกายเราเกิดความเครียดมันก็จะทำให้ร่างกายไปสร้างฮอร์โมนความเครียดมากขึ้น มันจะทำให้คอเลสเตอรอลและความดันเลือดในร่างกายเรามันพุ่งสูงขึ้นตาม ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ตามมาได้มากมาย ที่เป็นแล้วตุยเลยก็คือโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจนั่นเองค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมีสถิติว่าคนวัยทำงานที่ดูจะแข็งแรงแบบพวกเรา มีแนวโน้มเป็นโรคเหล่านี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจค่ะ และสุดท้ายการทำงานที่หนักมันทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่า คงไม่สามารถตอบได้ว่าจริงไหม แต่มีคำแนะนำจากบทความจาก Harvard Business ค่ะ เขาได้พูดเอาไว้บอกว่า การทำงานหนักอาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ โดยงานหนักที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ใช่แบบงานจิปาถะทั่วไป แต่งานที่เราควรจะทำให้หนักแล้วมีโอกาสจะประสบความสำเร็จหนึ่งคือต้องเป็นงานที่มาจาก passion เป็นงานที่เรารักเราอยากจะทำ และสองคือเป็นงานที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพของเราด้วย อย่างเช่นอ่ะโอเป็นนักข่าว ถ้างานข่าวที่มีคุณภาพโอทำหนักๆอ่ะโอก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณก็เหมือนกันค่ะ งานหนักที่คุณควรทำ คุณอาจจะต้องลองดูว่างานปัจจุบันตอบโจทย์ passion ความหมายในชีวิตของคุณหรือเปล่า และงานที่คุณทำนั้นมันมีส่วนเสริมในการเติบโตในสายอาชีพของคุณหรือเปล่า ลองถามใจตัวเองให้ดี และสุดท้ายคือคุณอยู่ถูกที่ไหม อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีค่ะ ทำงานหนักได้ แต่หากทำงานหนักมากเกินไป ระวังไว้นะคะ ร่างกายของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีดีที่สุดค่ะ